สเปอร์เลสเตอร์ยกเลิกการแข่งขันที่ไทยดังไกลถึงอังกฤษนะครับ ต้องบอกว่า Sun Sport สื่อกีฬาของอังกฤษเนี่ยได้รายงานข่าวนี้ไปแล้ว ต้องต้องบอกว่าข่าวนี้เนี่ยดังไกลไปทั่วโลกแล้วนะครับ การยกเลิกการแข่งขันระหว่างเลสเตอร์ซิตี้กับสเปอร์ที่จะเตะที่ราชมังกีฬาสถานนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นสนามกีฬาแห่งชาติอย่าง Sun Sport เนี่ยเขาก็รายงานว่าไม่สามารถแข่งขันได้เนื่องจากมีเหตุน้ำท่วมขังอากาศแปรปรวนช่วงมรสุมที่ประเทศไทยนะครับทำให้ไม่สามารถระบายน้ำได้ทันในพื้นสนาม เสี่ยงต่อการบาดเจ็บของนักเตะนะครับ ก็ถือว่าข่าวนี้เป็นข่าวที่ถ้าคนไม่ได้ติดตามบอลก็ไม่คิดอะไร แต่ถ้าคนที่ติดตามฟุตบอลอยากชมบอลก็ต้องรู้สึกว่ามันรู้สึกแบบแอบอายๆเล็กน้อยนะครับ ที่สนามกีฬาแห่งชาติอย่างราชมังเนี่ยไม่สามารถมีระบบการระบายน้ำท่วมขังที่ดีพอจนทำให้ไม่สามารถมีการแข่งขันได้ ทั้งที่แฟนบอลทั้งสเปอร์เองเลสเตอร์เองรวมถึงแฟนบอลชาวไทยเข้าไปรอชมแล้วนะครับ ก็ยอมตากฝนรอที่จะชม แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถแข่งขันได้ ก็เขาบอกว่าฝ่ายจัดก็ยกเลิก ซึ่งทีมสเปอร์เนี่ยเขาเขารู้สึกว่าเขาซีเรียสกับเรื่องนี้นะครับ เพราะว่า มันจะใกล้เปิดฤดูกาลแล้วเรื่องของการบาดเจ็บ พอมีน้ำขังเนี่ยมันเสี่ยงต่อการบาดเจ็บของนักเตะของเขา เขาก็เลยไม่แข่งดีกว่า มันเป็นข้อกำหนดที่เขาตั้งขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ เรื่องมาตรฐานของสนามนะครับ ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าถามว่าอายไหมก็อายสำหรับเรื่องของพื้นสนามที่ ทั่วโลกเขารู้แล้วนะครับว่ามาแข่งที่ไทยเนี่ยต้องทำใจนะยิ่งมาแข่งช่วงหน้าฝนด้วยยิ่งจบเลยน้ำท่วมขังบนพื้นสนามเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นปัญหากับฟุตบอลไทยสนามบอลไทยมาทุกยุคทุกสมัยนะครับ และนี่ยิ่งเป็นสนามกีฬาแห่งชาติ เขาคงมองว่ามันเป็นแบบเอ้ยทำไมมันเกิดแบบนี้ได้นะครับ ก็อย่างเช่น ผู้ว่ากกทอย่างดรก้องศักดิ์ก็บอกว่าเราดูแลตลอดทั้งปี เรามีการดูแลตลอดอะไรเงี้ย แต่ครั้งนี้มันเหตุสุดวิสัยทำให้เกิดน้ำขัง เขาก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นหรอก แต่ว่าเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆ เป็นแบบ worst case จริงๆ อะไรเงี้ย ก็นั่นแหละครับ แต่จริงๆ ผมคิดว่าสนามกีฬาแห่งชาติควรจะรื้อระบบได้ละรื้อระบบการระบายน้ำทำให้มันดีขึ้นนะครับ ก็เป็นการบ้านชิ้นใหญ่ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราต้องทำนะครับ เพราะถ้าถ้าเราอยากจะพัฒนาฟุตบอลไทยด้วย อย่างที่เมสซี่เจชนาธิปบอกว่าเฮ้ย สนามมันควรจะ เอาไว้ใช้แข่งกีฬาไหมอะไรเรื่องคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตควรจะจัดและควรจะดูแลต่อไหม เพราะว่าเราเห็นได้ชัดว่าการมีคอนเสิร์ตเนี่ยมันทำให้พื้นสนามเสียนะครับ ก็โอเคแหละ อันนี้ก็มีอีกอีกอีกหนึ่งอีกหนึ่งเคสอีกหนึ่งมุมมองที่เราต้องร่วม กันแก้ปัญหา แต่ต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ยก็เป็นข่าวโด่งดังไปทั่วโลกแล้วนะครับสำหรับเรื่องของพื้นสนามเรื่องการยกเลิกการแข่งขันระหว่างสเปอร์กับเลสเตอร์ซิตี้ในครั้งนี้นะครับ ก็ทำไมเขาไม่รอนะครับ ก็เพราะว่าหนึ่งคือเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของการบาดเจ็บ สองเขาต้องบินไปที่สิงคโปร์ด้วย ซึ่งมันเป็น flight ต่อเนื่อง คือทีมจะมารอมาเปลี่ยนเวลาจนไม่ได้เล่นเงี้ยก็คงไม่ได้นะครับ ก็ครั้งนี้ผู้จัดก็คงต้องไปเป็นทางการบ้านเรื่องของการคืนตั๋ว การคืนเงินยังไง เดี๋ยวเขาคงจะต้องแจ้งแล้วก็ต้องดำเนินการต่อไป ต้องบอกแต่ว่าครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งสำคัญว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นหน้าฝนแล้วจะเชิญทีมมาเนี่ยต้องดูแลระบบน้ำอย่างดีนะครับเพราะไม่งั้นเขาก็ไม่กล้าจะมาแข่งที่ไทยแล้วพอมาแข่งก็ไม่ได้แข่งไม่ได้เล่นให้แฟนบอลที่ไปรับชมไปยอมไปตากฝนไปเปียกแฉะๆแบบนั้นเนี่ยก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่น่าเสียใจมากๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้ละกันเชื่อว่าอย่างน้อยก็ได้เห็นนักเรสได้เห็นนักเตะอย่างเคนซองฮึงมินก็ได้เห็นแต่ไม่ได้เล่นได้โชว์ก็ถือว่าอ่ะอย่างน้อยก็พอได้ชื่นใจขึ้นมานิดหนึ่งนะครับก็เป็นการบ้านของกกทไทยแล้วก็สมาคมต่างๆที่ต้องช่วยกันนะครับว่าจะทำยังไงเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้นะครับวันนี้รอบชอบบอลก็มาชวนแฟนบอลไทยพูดคุยประมาณนี้ครับผม